อ้าวได้นะครับ นี่มา ชมหน้าตากันกำลังสวยครับ เดี๋ยวจะให้นางเอกช่อง คนใหม่ชิมก่อนเลยนะครับอ่ะท่านผู้ชมบางๆก่อนแล้วกัน นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้นะครับนี่สุกแล้วนะครับเนี่ย กำลังหวานกำลังนุ่มนี่นะฮะ ทานผักเยอะดี
ดีแล้วมัน
<laughs> ไปเลยนี่แหละ แบบเกาหลีนี่แหละไปให้หมด สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับ EP นี้ก็มาต่อเลยกับเมนู เมี่ยงหมูสามชั้นย่างน้ำปลานะครับหลังจากช่วงบ่ายนะครับจัดเมนูแบบเกี่ยวกับเมนูของปลาแซลมอนเดี๋ยวเราก็มาต่อกับเมนูแบบหนักๆนิดนึงกับ เมี่ยงหมูสามชั้นย่างน้ำปลานะครับบ้านเชฟชาตินะครับกำลังแบบ อากาศแบบดีมากตอนนี้นะฮะ ไม่มีหมอกแต่ว่าก็ ถือว่า อุณหภูมินี่ต่ำนิดนึงนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาลงมือทำครับ อันดับแรกก็จะมาหมักหมู ง่ายๆเลยท่านผู้ชม เมนูนี้อร่อยมากเมนูนี้อร่อยจริงๆผมเคยแบบทำทานแล้วแบบอร่อยถูกใจก็เลยนำมาทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เป็นหมูสามชั้นก็หมักน้ำปลา ง่ายเลยนะครับนี่ฮะ ลงน้ำปลาลงไป ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำปลาแท้นะครับก็ใช้น้ำปลาแท้เลยนะฮะในการหมัก นี่นะฮะ ใช้น้ำปลา หมักลงไป ตามด้วยผงปรุงรส นิดหน่อยนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับ หมักแค่2อย่างนะครับนี่นะฮะ หมักสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็นำไปย่างได้เลยนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าเลยครับนี่นะฮะ หมักแค่นี้นะฮะ ง่ายๆ ระหว่างรอนะครับเราก็จะมาตำน้ำจิ้มกันเลยน้ำจิ้ม เมี่ยงหมูสามชั้นแล้วนะครับ ลงพริกครับพริกตาม ชอบนะครับความเผ็ด วันนี้จะมีเด็กๆทานด้วยแล้วก็จะมีทีมงาน ที่แบบทานเผ็ดไม่ได้ก็จะ ไม่ลงเยอะนะครับ เป็นพริก นี่นะฮะ พริกไม่เยอะมากแล้วก็กระเทียมเยอะได้เลยครับ โขลกไปเลยนะครับ พอพริกกับกระเทียมเริ่มละเอียดอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาลงเป็น รากผักชี รากผักชีนี่ก็ลงเยอะได้เลยนะครับ ใส่เยอะหอมอร่อยแซ่บเยอะครับสำหรับรากผักชี ใส่เยอะได้นะครับ สำหรับน้ำจิ้มเมี่ยงนะครับใส่รากผักชีเยอะเนี่ยหอมมากอร่อยมาก ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับรากผักชี ลงไปครับ อากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะครับช่วง เย็นนี่หนาวแล้วครับเนี่ยเริ่ม อากาศหนาวเริ่มมาอีกแล้ว แล้วเราก็โขกซ้ำเลยครับ นี่นะครับ พอรากผักชีเราละเอียดเรียบร้อยนะครับเราก็มาปรุงรสชาติเลยนะครับทีนี้ก็เป็นซีฟู้ดเราธรรมดานี่นะฮะ น้ำปลาลงไปครับ วันนี้จะทำเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า ทีมงานเยอะนะครับ ลงไปเลย2 ทัพพี ตามด้วยน้ำมะนาว เป็นมะนาวคั้นจากลูกเลยนะครับ น้ำมะนาวแท้2 ทัพพีเช่นกันครับ ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ ผงชูรสก็ตามชอบก็ได้นะครับแต่ว่าก็จะใส่ประมาณ 3-4 ช้อนชานะครับหรือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ สูตรนี้จะตัด เป็น ผงปรุงรส ด้วยนิดนึงนะฮะประมาณเป็นปลายช้อนนะครับ ส่วนน้ำตาลนะครับวันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายใส่ไปเลยที่1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาลงเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะครับ ประมาณ ทัพพีครึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ใช้สากของเราเนี่ย คนคนคนนะครับ เท่านี้น้ำจิ้มก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับ วันนี้ทำเยอะนิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปย่างหมูแล้วก็ ทานเมี่ยงหมู3ชั้นย่างน้ำปลากันนะครับไปครับ เราก็มาย่างกันเลยนะครับสำหรับหมู3ชั้นของเราที่หมักน้ำปลาแล้วก็ ผงปรุงรสนะครับนี่นะฮะ ก็ได้ย้ายมาจากข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนบ้านนะครับด้านหลังนี้ ช่วงที่ถ่ายช่วงเย็นนะครับมืดนะครับก็เลย ย้ายขึ้นมาบนบ้านนะครับนี่นะฮะ เราก็มาย่างเลยครับ ย่างทานกันไปเรื่อยๆนะครับ2 ชิ้นก่อน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับ
Okay.
ปลายปี
อ้าวได้นะครับนี่มา ชมหน้าตากันกำลังสวยครับ เดี๋ยวจะให้นางเอกช่อง คนใหม่ชิมก่อนเลยนะครับอ่ะท่านผู้ชมบางๆก่อนแล้วกัน นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้นะครับนี่สุกแล้วนะครับเนี่ย กำลังหวานกำลังนุ่มนี่นะฮะ เดี๋ยวชิ้นบางๆแล้วกันนะครับ นี่นะฮะสวยๆ อ้าวอ้อมห่อให้ย่าหน่อยเร็วนี่นะครับ เดี๋ยวให้ น้องออมสินห่อย่านะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับนี่
เอากะห่ออันเดียวมันสิกินได้ติ
นี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ
ก็เอาผักน้อยๆอู้พุ่นน่ะห่อ
ออมห่อใหญ่ไปลูกเอาน้อยๆพอ
นิดเดียวนิดเดียวให้ย่านิดเดียวนิด
เอาผักน้อยๆเอากระต้อนกันน้อยๆเอาแนวละน้อยๆ
ให้ย่าพอดีคำอ่ะ อย่าเอาคำหนูเอาคำย่า
เดียว
นี่นะครับสวยมากนะครับกลิ่นนี้หอม นี่ครับสวยมากนะครับกลิ่นนี้หอมน้ำปลามากนะหมักแค่น้ำปลากับผงปรุงรสก็พอนะครับไม่ต้องหมักอย่างอื่นเลยเพราะว่าน้ำจิ้มเราแซ่บอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ
นั่นนิดเดียว
เป็นเมี่ยงหมูสามชั้นย่างน้ำปลานะครับปีใหม่นี้ก็หรือว่าเทศกาลอื่นก็สามารถนำไปทำทานได้นะครับ
ไม่ต้องเยอะไม่ยากเผ็ด
ไม่ยากเมนูนี้ นี่นะครับ ย่าหน่อย
โอ้ยปัดโธ
ปัดโทษนี่หมายถึงว่าโอ้โหประมาณนี้นะครับเป็นคำอุทานของ คนโคราชคนอีสานบ้านเรานะครับ
กินจั่งใด นี่
ได้เอาเลย
กินบ่ได้ติเนี่ย
เอา
เอ้ย
ทานผักเยอะดี
ดีละมันนี่
<laughs> ไปเลยนี่แหละ แบบเกาหลีนี่แหละไปให้หมด ง่ายๆ
ตอนคนหนุ่มเนาะ
เนี่ยนี่แหละต้องกินงี้ โอ้นี่ฝั่งนี้ไม่ลอยย่าเลยนี่ไม่ลอย
น้ำปลา
<laughs> เตรียมแล้ว ยังไง
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่ทันรู้รสเลยนะครับ อ่ะให้คุณแม่เขาทานไปเรื่อยนะครับอ่ะเรามาทางนี้แล้วก็มาดูหมูของเรานี่นะครับ หมูของเราอย่าหั่นหนานะฮะท่านผู้ชมหั่นเมี่ยงหั่นบางๆนะครับ
ก็อร่อยอยู่สำหรับคนหนุ่มคนมีแขวเนาะ
คนมีแข้วนะฮะคนมีแข้วแข้วภาษาอีสานนี่หมายถึงว่าแพนกล้องไปทางคุณแม่เลยนะครับแข้วหมายถึงว่า คนมีฟันนะครับใช่ไหมคุณแม่คนมีฟันนะครับแข้วภาษาอีสานหมายถึงฟันนะครับ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำด้วยนะครับ สอนทั้งสูตรอาหารสอนทั้งภาษาอีสานวันละคำภาษาโคราชก็สอนนะครับท่านผู้ชม นะ ฝากติดตามด้วยช่องเชฟชาตินะครับเชฟชวนชิมเนี่ย สอนทุกอย่างครับ สอนวิชาการทำเกษตรด้วยเดี๋ยวจะทำเกษตรให้ชมนะครับตอนนี้เชฟชาติกำลังทำเกษตรอยู่นะครับเป็นการตามรอยพ่อนะครับ เป็นการแบบตาม แนวทางของรัชกาลที่9นะครับทำโคกหนองนาตอนนี้ทำอยู่ฝากติดตามด้วยนะครับก็ติดตามได้ทางเพจ เชฟชวนชิมรวมถึง ช่องทาง YouTube เชฟชวนชิมเช่นกันนะครับ ติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ได้ทั้ง TikTok ด้วยนะฮะ TikTok ก็มีนะครับเชฟชวนชิมเช่นกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับก็จะมีสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ทั้งด้านอาหารส่วนมากก็จะคืออาหารหลักๆนะครับจะสอนแบบการทำอาหาร หลักๆก็คือเป็นเมนูแบบ อาหารจีนอาหารยุโรปรวมถึงอาหารไทยแล้วก็จะมีอาหารแบบแซ่บๆบ้านๆเราด้วยนะครับก็จะ นำมาทำให้ชมนะครับเดี๋ยวจะนึ่งซาลาเปาให้ คุณแม่ทานด้วยเพิ่งตำซาลาเปามา แต่วันนี้ก็เพิ่ง แต่ว่ายุ่งๆอยู่นะครับก็เลยแบบ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับวันนี้ทานกันเป็นมื้อเย็นแล้วถ่ายวันนี้ถ่ายคลิปไปก็จะเป็นแซลมอนซาซิมิทำให้คุณแม่ทานครั้งแรกนะฮะคุณแม่ก็ทานแบบ ไม่ค่อยกล้าทานเท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะมีแบบแซลมอนสเต็ก ทานคู่กับเกวี่ซอสนะครับก็ฝากไปติดตามด้วยอาจจะ ปล่อยก่อนหน้านี้นะแล้วนะครับแล้วก็ช่วงค่ำวันนี้ก็ตบท้ายด้วยมื้อนี้ก็เป็น เมี่ยงหมูสามชั้น ย่างน้ำปลานะครับก็ฝากติดตามรับชมรวมถึงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่แม่เชฟชาติเด้อ
จ้า เนี่ยเก็บจาดเด้อ
<laughs> ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ